ยูโรปาลีกเกมในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีมโอลิมปิกลียองโดยเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากเสมอกับลียอง สอง ประตูต่อ สอง ในนัดแรก ซึ่งทำให้สถานการณ์ยังเปิดกว้างในการลุ้นเข้ารอบต่อไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องงอพยายามกลับมาในฟอร์มที่ดีที่สุดโดยการคว้าชัยชนะในเกมนี้เพื่อตอบสนองความผิดหวังจากความพ่ายแพ้ในลีกกับนิวคาสเซิลซึ่งการเล่นในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะเป็นสิ่งที่พวกเขาจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทางฝั่งโอลิมปิกลียอง แม้จะมีฟอร์มที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอในลีกฝรั่งเศสแต่พวกเขายังคงแสดงฟอร์มที่ดีในยูโรปาลีกโดยเฉพาะในช่วง แปด เกมล่าสุดที่ไม่แพ้ใครพวกเขาเพิ่งเอาชนะโอแซสามประตูต่อหนึ่งในลีกแต่การที่พวกเขาต้องมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมสำคัญนี้ถือเป็นงานที่ยากมากดูแล้วเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะหวังว่าฟอร์มในบ้านจะเป็นตัวช่วยในการคว้าชัยชนะพวกเขามักจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้านและเกมนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการพิสูจน์ตัวเองหลังจากผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังในพรีเมียร์ลีกแม้ว่าลียงจะมีฟอร์มที่ดีในยูโรปาลีกแต่การต้องมอ หาเยือนในเกมสำคัญนั้นจะทำให้พวกเขาเจอกับความยากลำบากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะใช้ข้อได้เปรียบในบ้านเพื่อเอาชนะและผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ